ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูครับ คลิปนี้เราจะมาทำ vlog การเริ่มงานวันแรกของ Audit ที่ Big 4 กัน จะพามาดูบรรยากาศการทำงานต่างๆ แล้วก็จะมาดูกันว่าวันแรกจะได้ทำอะไรกันบ้าง ก็ไปเริ่มกันเลยครับ ผมก็ตื่นเช้ามาตอน 6:40 ก็ถือว่าตื่นค่อนข้างไวเลย ตอนเช้าบรรยากาศก็ค่อนข้างดี เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ต้องมาเตรียมเอกสารกันก่อน เนื่องจากวันแรกก็จะมีการตรวจเอกสารหลักฐานต่างๆด้วย พวกคุณวุฒิหลักฐานการจบการศึกษา ก็ต้องเตรียมเป็นสำเนาต่างๆ แล้วก็ต้องนำตัวจริงไปด้วยเพื่อตรวจสอบในวันแรก เอาจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็มีเวลาทำตั้งนานนะ แต่ก็ไม่ได้ทำ มาทำมาตอนเช้าวันเริ่มงาน นอกจากนี้ก็จะมีการเอาหูฟังไปด้วย เพราะว่าจะมีคลิป training ให้ดูในวันแรก แล้วก็พก iPad ไปด้วยเผื่อต้องจดอะไรต่างๆ โอเค ตอนนี้ก็เก็บของแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ ก็เตรียมออกเดินทางไปทำงานกัน ผมต้องเข้าบริษัทตอน 8:30 ตอนนี้ที่เดินออกจากคอนโดก็ประมาณ 7:40 ส่วนการเดินทางผมก็จะเดินทางไปทำงานด้วยรถไฟฟ้า BTS ก็ขึ้นจากสถานีวุฒากาศไปลงสถานีช่องนนทรีใช้เวลาประมาณไม่เกิน 30 นาที เที่ยวหนึ่งก็ราคาประมาณ 50 บาท ไปกลับก็100พอดี ก็ถึงแล้วครับ ตึกข้างหน้านี่แหละครับที่ทำงานของผม นี่ก็เป็นบรรยากาศปฐมนิเทศพนักงานใหม่นะครับ ออดิตเข้าใหม่รุ่นผมมีประมาณ 40 คน โชคดีที่มีเพื่อนๆจากมหาลัยเดียวกันมากันหลายคนก็เลยไปนั่งกับเพื่อนด้วย แล้วก็จะมีการรับโน้ตบุ๊กแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆ พวกกระเป๋าแล้วก็เมาส์ด้วย เหมือนวันนี้จะเป็นวันครบรอบวันก่อตั้งของบริษัทครับ ก็เลยจะมีการฉลองกันนิดหน่อย แล้วก็มีการแจกขนมด้วย ช่วงเช้าก็จะมีประมาณนี้ครับ พอจบช่วงเช้าแล้วผมกับเพื่อนก็จะออกไปทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหารข้างๆตึกที่ทำงาน จริงๆใต้ตึกที่ทำงานก็มีฟู้ดคอร์ทขายนะ แต่ว่าราคาแอบแพงไปหน่อย เลยมาหากินแถวนี้เพราะว่าราคาไม่แพงมาก พอกินอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ขึ้นมากดกาแฟฟรีบน office ครับ จะได้ไม่เปลืองตังค์ ที่ทำงานผมอยู่สูงมากๆ ชั้นเกือบ 50 เนี่ย วิวที่มองออกมาจาก office ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้เลย ช่วงบ่ายก็จะเป็นการ training ยาวๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการจัดการความเสี่ยงต่างๆ การรักษาความลับของลูกค้า และการรักษาความเป็นอิสระของวิชาชีพ เช่นให้เราตรวจสอบ list รายชื่อของบริษัทต่างๆ ที่เราห้ามถือหุ้น โดยบริษัทส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทของลูกค้าของเราเอง แล้วก็รวมถึงบริษัทอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าของเราด้วย รวมๆแล้วก็หลายพันบริษัทเลย training เสร็จแล้วก็จะมีแจกเสื้อบริษัทด้วยหลายตัวเลย และยังให้เครื่องคิดเลขแล้วก็มีขาตั้งโน้ตบุ๊กด้วย ช่วงท้ายๆผมตอบคำถามได้เลยได้ขนมกลับไปอีกถุงหนึ่ง ก่อนกลับก็มีแจกข้าวเย็นจากโออิชิให้กลับไปกินที่บ้านด้วย ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการทำงานวันแรก รับของมาเต็มเลย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Audit ก็เม้นมาสอบถามได้ครับ